โดยประหยัดตามความจำเป็น เป็นไปตามความสมัครใจของผู้ปกครองและนักเรียน และนำความเห็นของ และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาพิจารณารายละเอียดนะครับ ถ้าผมมีโอกาสไปเป็นกรรมการ ผมก็จะ ได้ชี้แจง แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเขาก็จะเอาตัวนี้แหละไปให้กรรมการพิจารณา
มันมีเสื้อเป็นคอปก
การละสัก20 บาท ขอบคุณครับ รายการที่10เนี่ยที่คุยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปรับแก้ นะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยตอนที่ท่านรองชัยยันแนวปฏิบัติปรากฏว่า เก็บ น่าจะเอาเก็บครั้งเดียวอยู่3 ปี เนาะ เอา